นี่ครับของช่างอ๊อด เองท่อนี้ชุดใบนี้ก็จะเป็นน็อตท่อซิ่งนะครับ อันนี้สเต็ปย่ำนานะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ นี่นะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และ YouTube นะครับ ก็เดี๋ยวมาชมขุบช่างอ๊อดนะครับ มาดูสเต็ปขุบช่างอ๊อดนะครับ เพราะว่าช่างอ๊อดช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีงานย่ำนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้รับงานย่ำนะครับ ครับ ต้องมาแหวกดูเลยอะ ปนอดึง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 ออกไปไหวไหม ลอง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 ยกยกดู โอ้โห
ของเราเองดีมาก
เบาแล้วครับนี่ก็จะเป็นขุบเมตรห้าสิบนะครับ
อันนี้เขาไม่ได้ใส่สปริงด้วย
ครับ นี่เดี๋ยวผม
ก็เหล็กเยอะหนักเบาหน่อย
ให้ดูนะครับ นี่ถาดตัวบนนี้ก็จะเป็นเหล็ก เอ่อเหล็กแผ่นนะครับทำ นี่ครับ ลูกขุบนี่ก็รู้สึกว่าของเห็นเขาบอกว่าของช่างโลมนะครับ เมตรห้าสิบนะครับ เบามากครับ ก็ถือว่า เบาเยอะนะครับ นี่ขุบที่ ช่างอ๊อดใช้วิ่งนะครับย่ำนา ที่ช่างอ๊อดสร้างขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวลองให้ปนดยกข้างๆดูปนดยกข้างๆดูนะ นี่ครับ เบาไหม
เมาเลย
เบากว่าของผมอีกนะครับ นี่คอก็
ที่จะต้องหาลูกกบนะอ๋อนี่ไงข้างจะใส่นี่
นี่ครับคอก็ แบบนี้นะครับ
ใส่เพจ
นี่นะครับเขาก็จะใส่เพจข้างนะครับ
แผ่นสไลด์
ก็ เป็นการสไลด์นะครับ ก็จะลดประมาณ สองเซนถึงสามเซนนะครับ ก็ครึ่งนิ้วนะครับลดเข้าไปจะใส่เพจช่วยการสไลด์นะครับ การสะบัด
พอลูกขุบลงนี่ไปแล้วนี่ก็จะลงเยอะไงเพจ
ครับ นี่นะครับพอเวลาลูกขุบลงแล้วก็ มันจะช่วยให้ เรา เกาะไม่ให้ขุบเป๋นะครับ ก็ซัดได้เต็มที่ครับ ครับเดี๋ยวไปดู
อืมพอกันนะ แค่นั้น
ไอ้ถาดแข่งนะครับ ก็พอดีเนาะก็ มา ทำ รถด้วยก็เลยก็เลยถ่ายอุปกรณ์ของ ช่างอ๊อดให้ชมกันนะครับ นี่นะครับนี่จะเป็นถาดแข่งนะครับ ของช่างอ๊อด สองตัวนะครับ ที่ช่างอ๊อดใช้แข่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาชมโครง ด้วยเลยนะครับ นี่ก็ยกมาทำนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น ล้อสร้าง ล้อนี่ช่างอ๊อดทำเองไหมครับ นี่ให้ให้ให้ ให้ให้ให้ปักพวกทำนะครับช่างอ๊อดไม่ได้สร้างเองนะครับ ก็จะเป็นใบหก ใบหกใบหกวงเท่าไหร่ครับ ยี่แปดนะครับใบหกวงยี่แปด ตั้งก็ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ตั้งสิบสี่นะครับ นี่เครื่องช่างอ๊อดก็ได้ยกลงนะครับ นะครับ ช่างอ๊อด ก็ เขาก็จะมาทำได้หลายตัวนะครับ
ตอนนี้แปลงไปลูก
แล้วก็ เขาจะแปลงเป็นลูกเตะนะครับตัวนี้ นี่ครับ นี่นะครับ เป็นลูกเตะนะครับ หงสยาม ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนูนตัวนูนนะครับ นี่ครับมันจะเป็นลูกเตะลูกเตะฝั่งขวานะครับ สองลูกเตะ ครับเครื่องก็ ช่างออได้ถอดลงลงนะครับ นี่เขาก็ นำมาทำเนาะ นี่ครับของช่างอ๊อด เองท่อนี้ชุดใบนี้ก็จะเป็นน็อตท่อซิ่งนะครับ อันนี้สเต็ปย่ำนานะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ นี่นะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ ครับก็จะประมาณนี้เนาะ ครับเดี๋ยวผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดถูกใจ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ